สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัตินักแสดงชายจากเกาหลีใต้ มุนซังมิน หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักเขาในเรื่อง My Name ซังมินเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ซังมินกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยชองคยุนกวาน สาขาศิลปะการแสดง ซังมินเข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะนายแบบที่เดินแบบให้กับแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังอย่างคูรุโซและ Sewing Boundary เขาเริ่มเป็นที่รู้จักจากรายการ Real High Romance ทู ก่อนจะเดบิวต์เป็นนักแสดงเต็มตัวในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเริ่มจากการแสดงผ่านเว็บดราม่าเรื่อง Four Reasons Why I Hate Xmas หลังจากนั้นเขาก็ได้แสดงเว็บดราม่าอีกสองเรื่องคือ The Color of Our Time และ The Mermaid Prince The Beginning ต่อมาเขาได้แสดงซีรีส์เรื่อง My Name ทำให้เขาเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากบทตำรวจสายสืบน้องเล็ก ประจำทีมปราบปรามยาเสพติด จนมาถึงซีรีส์เรื่องล่าสุดของเขาในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเรื่อง Under the Queen Umbrella ซึ่งเขาได้รับบทนำครั้งแรก และกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในตอนนี้ และนี่เป็นประวัติเพียงส่วนหนึ่งของมุนซังมินเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากแฟนคลับของมุนซังมิน ติดตามผลงานต่างๆที่จะมีขึ้นในภายภาคหน้า และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท้ายที่สุดอยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ